สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงใน คลิปนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับเราจะทำนายดวงสองเดือนรวมกันเลยนะ ระหว่างเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับ มาดูกันว่า สองเดือนสุดท้ายของปีหกเจ็ดเนี้ยดวงของชาวลัคนาราศีกุมนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะมันจะเด่นในเรื่องอาชีพเทาๆนะ ชาวลัคนากุมเนี่ย ใครที่ทำผับร้านเหล้าอยู่นะครับ หรือ ขายหวย อ่ะ ปล่อยเงินอย่างเงี้ย อันนี้คือเด่นเลยอ่ะในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีดวงการพนันน่ะคือเด่นมากๆชาวลัคนาราศีกุมนะ แต่ว่ามันจะยุ่งยากวุ่นวายนะถ้าเกิด เรื่องงาน เกี่ยวกับพนักงานนะครับ เนี่ย คือคู่หนึ่งคู่แข่งสองพนักงานนะครับ คืองานมันเยอะแต่คนมันน้อยหรือระวังจะมีความขัดแย้งกับคนในครอบครัว อย่างนี้นะครับด้านคู่แข่งด้วยเช่นกันนะ ในเรื่องการเงินนี่คือก็ให้ระวังนะครับช่วงกลางเดือนเนี่ยกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ การการเงินมีการติดขัดนะครับอยู่ช่วงเวลาหนึ่งต้อง ถ้าเกิดจะลงทุนอะไรนะ ให้ใจเย็นๆก่อน นะครับ มีปัญหา อ่า ในไพ่หกถ้วยมีเกณฑ์จะได้พบปะญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่ไม่เจอกันนาน ในด้านของความรักนี่คือ จะได้เจอ คนอายุมากกว่านะครับคนอายุห่างกันนะตัวนี้นะ คุณผู้หญิงเนี่ยจะได้แฟนอายุมากกว่านะครับ คุณผู้ชายจะได้แฟนอายุน้อยจะเป็นแบบนี้นะในเรื่องของความรักนะครับ ด้านอารมณ์นี่คือมีความฉุนเฉียว อันนี้ ก็ต้องระวังหน่อยนะในเดือนพฤศจิกายนนี่คือ โมโหร้อนโมโหร้ายง่ายนะครับปี๊ดง่ายอันนี้ก็ต้องระวังด้านอารมณ์นะ อ่านี่มีโชคด้วย จะถูกหวยนะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับถือว่าโชคมาช่วงท้ายๆนะครับแต่ว่าดวงคุณมันเด่นเรื่องเทาๆอยู่แล้วไง อ่าแต่ว่าจะมันจะปังที่สุดเลยก็ช่วง ปลายปลายเดือน นะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับถัดมาจากเดือนเมื่อเดือนธันวาบ้าง เนี่ยได้เจ็ดดาบนี่แสดงว่าคือดวงการพนันคุณรุ่งนะ ชาวลัคนากุมนะครับ อย่างที่บอกคืออาชีพสีเทานี่คือทำได้นะเนี่ย ปล่อยเงินน่ะดูดิ เออปล่อยเงินทำหวยได้หมดเลยอ่ะในช่วงเดือนเนี่ยทั้งสองเดือนนี้อาชีพสองสอง สองเดือนนี้นะอาชีพปล่อยเงินเนี่ย หรือไม่อาชีพเทาๆเนี่ยนะครับสบายเลยอ่ะ อ่างานราชการใครที่ทำอยู่มันก็ยังโอเคนะแต่ว่า เงินเดือนมันไม่เยอะตามอ่ะขั้นมันขึ้น ตัวนี้นะครับ เนี่ยดูดิ โชคมาอีกแล้วอ่ะโอ้โหยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกุมทั้งสองเดือนนี้นะ โอ้โหดวงปังในเรื่องโชคลาภอ่ะ ดวงการพนันโดดเด่นมากเนี่ย คนมีคู่ก็จะได้แฟนดี นะครับเออใครที่ทำร้านอาหารอยู่นะ อาจจะดีมากๆนะครับมันเป็นช่วงท่องเที่ยวและช่วงเวลานี้ นะครับดวงตัวคุณเองนี่คือก็มีเกณฑ์จะได้ไปต่างประเทศด้วย นะชาวลัคนาราศีกุมนะครับใครที่ วางแผนไว้นะครับจะเดินทางนี่คือได้เดินทางแน่นอนนะ ได้ไปต่างประเทศแน่นอนนะครับ ใครที่อยากจะมีบุตรมีลูกนี่คือก็ มีเกณฑ์ด้วยนะครับจะได้ลูกมา สมหวังสักทีนะครับใครทำธุรกิจเกี่ยวกับ เด็กอยู่อย่างเช่นของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็กเด็กเล็กจนถึงเด็กโตนี่คือนี่ก็จะปังมากๆในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ นะครับยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกุม อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ